รับเข้าสู่ช่องเฟิร์นบ้านนาเฟมิลี่นะคะ วันนี้ขนน้ำนะคะ มารดต้นมะม่วงนะคะ เอฟ ซี เราอยู่ที่ดินใหม่นั่นเองนะ เอฟ ซี เฮ้ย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 นะคะ เราก็มารดน้ำต้นมะม่วง โอ้โห ออกดอกเยอะมากเลยดิ ปีนี้เราคงจะได้กินผลผลิตจากมะม่วงแล้วงานนี้ เขาเรียกว่าปลีปลูกไม่กี่ปีก็ได้กินแล้วนะทุกคน เดี๋ยวดูสิ โอ้ เริ่มออกลูกแล้วพี่น้อง นะ นี่ฮะ เราต้องรดน้ำเพราะว่าถ้ามันออกดอกดอกอะไรแล้วเนี่ย เราต้องมารดน้ำให้มันเนาะ เอฟ ซี เพราะเราจะได้กินด้วย ไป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  โอ้ยนะก็เริ่มออกยอดใหม่แล้ว อึ๊บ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  นี่พี่น้อง ม่วงม่วง ดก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  ดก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 โอ้โหดูดอกเต็มไปหมดเลยพี่น้อง ดูฮะมันขึ้นดอกขึ้นยอดนะพี่น้อง นู่น นี่นะคะ คุ้มเลยนะคะสองพันห้า <laughs> นะซื้อมาพร้อมพร้อมปลูกนะให้เขาปลูกให้นะคะ เอฟ ซี นะให้เขาปลูกให้นะสองพันห้านะ นะ เออ ถ้าเจ้าถ้าเจ้าของเขาดูอยู่เนาะเขาคงจะภูมิใจเนาะ เออนี่ค่ะ โอ้โหดกมากเลยทุกคนดู นี่นะคะช่วงนี้นะคะ นะ ช่วงนี้มะม่วงนะคะที่ไหนก็ ดกจริงๆนะ ดกมากๆเลยนะ อ่าไปเดี๋ยวเรารดน้ำกัน ดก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 เด้อลูก ลูกจ๋าจักรวา ดกดกดดกดกเด้อ หน้ามันไว้ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นต้นอู้อันนี้ออกดอกแล้วพี่น้อง โอ้ เริ่มมีดอกแล้ว ไวมากไวมาก นี่นะคะ เริ่มมียอดใหม่ยอดใหม่มาแล้ว ดกดกดกดเด้อลูกเด้อ อันนี้ต้นลิ้นจี่ อันนี้ต้นลิ้นจี่นะเออ อันนี้ลิ้นจี่นะ เอฟ ซี อันนี้รอดไม่รอดก็ขอให้รอดเด้อ ขอให้รอดเด้อ ดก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  ก็ปลูกไม่กี่ต้นนะคะทุกคน อันนี้ก็ เอฟ ซี บอกทำไมไม่ปลูกต้นขนุนด้วย นี่ขนุนอยู่พี่ นี่อ่ะขนุนหลังบ้านนะนี่ นี่เป็นเป็นต้นขนุนอยู่หลังบ้านนะพี่น้อง นี่นะคะ นี่ขนุนเพชรพันราชา ก็มีต้นขนุนต้นมะม่วงนะคะ แค่นั้นเอง ต้นเอ่อลิ้นจี่นะคะ จ้ะก็ไม่ได้ยังไม่ได้ปลูกอะไรเยอะนะคะจ้ะเพราะว่ายังไม่ได้สร้างบ้านนะคะ ต้องสร้างบ้านก่อน อันนี้เรารดเอาหรือยัง อ่าดกดกดกเด้อ ดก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 เด้อดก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  ดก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 ด อ่า ช่ำๆกันเลยทีเดียว ชุ่ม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  ต่อไปเราก็จะไปเน้นตรงต้นใหญ่ เราเน้นต้นต้นเล็กไปแล้ว ต่อไปเราจะเน้นตรงต้นใหญ่นะคะ อือ โอ้โหผักเม็กด้วย จะมีต้นผักเม็กด้วย เม็ก เออเอา เกิดเกิดสวยๆเด้อผักเม็กเด้อ ยังเยอะอยู่ยังเยอะอยู่ โอ้โหลูกเด้อ ไป เรียบร้อย เสร็จแล้วนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ เป็นต้นแรกเนาะที่เขาเรียกว่า รอดูผลผลิตนะคะว่า มันจะมีผลให้เราเยอะมากขนาดไหน นะต้นนี้นะคะนี่ค่ะ อันนี้สั่งมาพร้อมปลูก สองพันห้าร้อย นะคะ เอฟ ซี นะคะก็ดีใจมากๆเลยนะคะที่ตัวเองนั้นสามารถปลูก นะคะแล้วมันขึ้นแบบนี้ได้นี่คือครั้งแรกในชีวิตนะ ที่แอดแอนปลูกต้นมะม่วง <laughs> นะคะตั้งแต่เกิดมานะยังไม่ได้ปลูกเลยนะมีแต่พ่อแม่ปลูกต้นมะม่วงที่บ้านนะแต่ว่าแอดแอนไม่เคยปลูกเลยเพิ่งมีที่ดินตรงนี้แหละที่เราปลูกนะคะต้นไม้เป็นของตัวเองนะอ่ะโอเคนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะก็ฝากชมคลิปนะคะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแอนแฟมิลี่ด้วยนะคะเพื่อที่จะนำเงินมาสร้างบ้านที่ตรงนี้นะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วโลกสวัสดีค่ะ